หนังปาชดะ ถือว่าเป็นหนังเรื่องที่สองที่ไปได้มาแสดง
อืม
โอ้วันนี้ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก ที่จริงเราจะได้เข้าแค่ประมาณฉากเดียว
อ่าฮะ
อ่ะตั้งทั้งหมดทั้งเรื่องครับ
ทั้งหมด เออ
แล้วเราวันนี้สิทธิพิเศษเราก็ได้สัมภาษณ์ก่อนเพื่อนด้วยครับ
อ่า
เพราะว่าเขาเข้าฉากกันหมดเราว่างอยู่คนเดียวครับ
เออ
การรับการรับบทเป็นอะไรคะเรื่องนี้
เออ
โอ้ชื่อมันน่ารักมากเลยครับ เป็นผู้หมวดปุ๊กปิ๊กครับ
เอ้ยแสดงว่ามันต้องมีท่ายิงปืนไหนทำยังไงคะท่ายิงปืน
ใช่ ปืนก็ไม่ได้ถือครับ
เออเอาว่ะแล้วมั่วจริงหรือเปล่า
ถือแต่มีดครับอ่า
อ่า
ได้ถามเขาไหมครับปุ๊กปิ๊กมาจากอะไร
ปุ๊กปิ๊กเอ่อต้องถามพี่อรุณครับ
อ่าฮะ
น่าปุ๊กปิ๊กน่าจะมาจากป๊ายปายคล้ายๆกัน
อืม อ๋อ
อ่า ใช่ ปุ๊กปิ๊กป๊ายปาย
เออ
อ่า
เออ
รับเชิญครับอ่าเพิ่มมานิดหน่อยครับเป็นสองฉากแล้ววันนี้
เออ
เขาบีบไหมคะว่าต้องมาอ่าโหมดโหดโหมดหวานหรือว่าโหมดยังไงฮะ
คือหมวดผู้หมวดเลยครับเป็นเป็นผู้หมวดท่านหนึ่งเลยที่ต้อง
อืม เออ
เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ได้แสดงแอคชั่นด้วย
อ
เออ มีฉากืบู๊เยอะแยะมากมาย
ม ค่ะ
ตีลังกาขาหักสองเอยอะไร ไม่
<laughs> เออ
อาจจะบู๊นิดหน่อยครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยออกกำลังกาย
เออ
เราก็เลยออกกำลังแบบไม่ค่อยมีแรง
อ่
ต้องฟิตร่างกายไหมครับแบบ
เออ
า
นี้
ใช่ ต่อไปนี้เราจะเข้าฟิตเนสทุกวันแล้วครับ
เพราะว่าต่อไปนี้เหรอ
<laughs> พอต่อไปเราจะเล่นบูทุกเรื่องเลยหลังจากนี้
ต่อไปนี้ ครับประมาณปีห้าเก้าโอ้หกเก้า
หกโอ้ย
โอ้ประมาณ
เก้า
อีกสองปี
สองปี
ใช่ครับ
เออโอ้ยอะไรวะเนี่ย
อ่า <laughs>
เออ
เออ
ก็กลายเป็นว่าวาเลนไทน์ปีนี้ก็คือต้องทำงานไปเลย
ใช่ ก็มีงานอยู่ที่พระรามสองใช่ครับ คู่กับนุ๊กธนดล
อืม อ่าก็คือเดี๋ยววิ่งต่อ
ใช่ ก็เดี๋ยวนั่งรถตู้ไปอะครับ
อ๋อไม่ได้วิ่ง
ไม่ใช่วิ่งงาน
อ๋อวิ่งงาน
คนดี <laughs> อันนี้ไปทำอะไรคะสำหรับงานอีเวนต์
อ่า เป็นงานคอนเสิร์ตครับ
อ่า
ใช่ มีพี่ๆแฟนคลับไปเยอะแยะมากมาย
เออ หวานไหมจะหวานไหม
ก็ต้องรอดูครับ
อ่า
เผลอๆพี่ๆพี่ๆนักข่าวอาจจะตามเราไปด้วย
วิ่งไปด้วย
วิ่งไปด้วยกันครับ
หรือนั่งรถไปด้วยได้ไหม
ก็ได้
<laughs>
ก็ก็ได้ทั้งหมดทุกคนเลยครับ
เออ เอ
มันจะมีซีนเซอร์ไพรส์ไหมล่ะคะแบบว่าวาเลนไทน์ทั้งทีไงคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้
อ อืม อืม
ต้องรอรับชมครับ
อ่า
มีมีเซมีซีมีซีนเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
เออ เอ
อ่า
อ่า
ซ้อมโชว์เรียบร้อยแล้ว
อ
ใช่
อ่า
เต้นอย่างดีเลยครับ
เต้นอย่างดีเลย
เออเต้นอย่าง
อ่าแล้วแล้ววันนี้ นุ๊กธนดลปล่อยเพลงใหม่ด้วย
เออ
เออแต่จะเป็นเพลงอะไรต้องให้เจ้าตัวเขามาเป็นคนโปรโมทเอง
อ่าอืม
มีของขวัญพิเศษให้กันไหมคะ
ของขวัญพิเศษ ก็ไม่ มันเป็นวันแห่งความรักก็ทุกวันมันก็คือวันแห่งความรักของพวกเราอยู่แล้วครับเออ
เออ เออแอบเตรียมแอบดอกมงดอกไม้ปีนี้อาจจะมีให้กันหรือเปล่าหรือยังไง
โอ้ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าปีนี้จะมีดอกไม้ไหมเพราะว่าปีก่อนเราก็ไม่มีดอกไม้เหมือนกันแต่เราทำงานคู่กันอยู่ในนี้
อ่า
หรือหรือจะเป็นเงินสดดีคะเพราะเดี๋ยวนี้เขาเปย์
เออ
แต่
เลย
แต่ตามจริงนุ๊กธนดลเขาจะมีเงินสดให้ผมนะคะเอ
อ่า
อ
เราคาดหวังไหมล่ะคะวันนี้
งั้นก็คือรอคอยละอืม
ก็ไม่คาดหวังแต่ก็อยากได้ครับ
อยากอยากทำให้ผิดหวัง
เออ
<laughs> ใช่
<laughs> ได้แจ้งเจตจำนงกับเขาหรือยังคะว่าปีนี้อยากได้ช่อเงิน
ก็อยากจะแจ้งเจตจำนงอยู่ที่ผ่านหน้ากล้องทุกๆสื่อเลยครับในวันนี้ก็รับเป็นเงินสดนะครับคุณนุ๊กธนดล
เออ อ๋อได้เลย เออ
เพราะช่วงนี้อะไรมันก็แพงค่ะมูลค่ามันต้องมากขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ มันต้อง
เออ
อะไรก็ขึ้นหมดทุกอย่างเออเราก็ขอเป็นช่อเงินหรือว่าเป็นช่อใหญ่ๆเลย
เออ เออ
หรือพร้อมเพย์
โอ้ย
ว้าย เออ
ไม่ต่ำกว่าแสนแต่ก็อ้าวอย่าหลุดนั้นดีกว่าเนาะเออ
เอ อไปไปอยากจะบอกอะไรเขาเดี๋ยวพอเขาออกมาสัมภาษณ์พี่พี่จะได้บอกเขาให้
ก็ก็ฝากบอกเขาด้วยนะครับ
ว่า
เป็นอ่าเพื่อนกันนี่มันรักกันทุกวันอยู่แล้วเออเป็น
เออ
แต่วันนี้มันพิเศษหน่อยมันเป็นเทศกาลแห่งความรัก
นี่ไง เออ
เออเป็นเนี่ยหัวเราะคือกุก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 กักถ้าถ้าสมมติได้เงินแสนจากนุ๊กธนดลมาผมจะแบ่งให้พี่คนละพันคนละพันคนละพันไปเลย
อ่า พูดแล้วนะคะอัดคลิปนะคะคนดี
Record แล้วนะตอนนี้มีประมาณสามร้อยกว่าคนตรงนี้
ไม่มีทางได้แน่นอน
ว้าย
ต้องรอดู
เออ
ไม่ได้สิ มันต้องรอเขามาก่อนใช่
อ่าแล้วเราล่ะคะมีอะไรจะให้เขาหรือเปล่า
อืมก็ก็ถือว่าเป็นผู้รับครับ
โอ้โห
โอ้โหเหรอ
ไม่ให้เลยช็อกโกแลตนิดนึงไหม
อ่ะ
เออ
อ๋อสติ๊กเกอร์ใช่สติ๊กเกอร์หัวใจดอกกุหลาบ
เออ
หรือว่าจะเป็นช็อกโกแลต
อืม
อืม
ไม่มีครับ
เออไม่มี
คิดว่าถ้าเกิดให้แบบนี้เขาจะชื่นใจไหมล่ะคะ
เขาเรียกว่าคำแรกนุ๊กธนดลเขาจะพูดว่าเอามาอย่างเนี่ย
เออ
เออก็คือแบบว่าเขาคือเป็นคนไม่ชอบกินช็อกโกแลตอยู่แล้ว
เออ อ
เอื อ
มเออหรือว่าแบบเซอร์ไพรส์ด้วยการเอา
ใช่
food support ไปวิ
อันนี้
หวานเลยให้น้ำแก้วหนึ่งแบบเนี้ย
อันนี้ ใช่เดี๋ยวเราจะไล่เก็บหนึ่งสองสามแล้วก็เป็นนำไปมอบให้
เออ เอ้ย อาจจะเป็นไปได้
แน่นมากก็ถือว่าเป็นวันปิดกองพี่ๆก็เลยจัดหนักจัดเต็มใช่ค่ะ
อืม อ่า เออ
เต็มเบอร์จริงๆเข้าสองซีนแต่มาตั้งแต่หกโมงครึ่ง
เออ
ใช่
เออ
อันหนึ่งก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนไม่ว่านุกปายจะไปทางไหนหรือว่าไม่ว่าจะถ่ายอะไรหรือว่า
อืม
ไปงานที่ไหนพี่ๆจะให้การ support อย่างดีเสมอ
อืม
ขอบคุณที่ดูแลพวกเราปายจะเปรียบเสมือนพี่ๆส่งพวกเราไปเรียนเออแล้วคราวนี้ก็ถือว่ามาเลี้ยงเพื่อนๆของพวกเรานี่ก็ขอบคุณมากๆใช่เพื่อนในกองแล้วก็ทำให้เขาได้รับความรักจากเราไปด้วยขอโทษครับขอบคุณค่ะ
อืม เออ
ใช่ครับเป็นเป็น
เออ
food support จากพี่ๆแฟนคลับขอบคุณมากๆนะครับ
เอ๊ะ เอ้ย
วันแห่งความรักผมมีให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกวันอยู่แล้วครับ
เอ
เออ
้ ย
ได้
หนึ่งท่าปิงปิงหรอ แก้มใจสักหนึ่งทีไหมคุณคนดี แก้มใจแก้มใจมาสองข้างสองข้างแก้มใจทีนึงอ้ายน่ารักเกิน
คือคือ
อะไรวะน่ะโอเค
เนี่ยอะไรก็ไม่รู้คน
โอ้ยโอ้ยใครอีกโอ้ยเอ้ย
เออ
ยังยังจะไม่ตายค่ะ
โอ้ยโอ้ยยังยัง
เออเออยังยัง
คนดีในฉากค่ะ
อะไรฉากใช่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค